ก็เป็นข้อมูล ที่เรียงลำดับแล้วถูกป่ะครับ เรามาคำนวณเวลานะครับ ตรงนี้จาก ที เอ็น ถูกป่ะครับ ก็แบ่งเป็นสองก้อนถูกป่ะครับจาก ที เอ็น ก็แบ่งเป็นสองก้อนคือ ที เอ็น ก็เท่ากับ สอง T ของ n ส่วนสองถูกป่ะครับ ถูกครับ สองก้อนแต่ละก้อนเนี่ยใช้เวลา โอ เอ็น ถูกป่ะครับในการ merge ถูกครับ บวกด้วย ที เอ็น แบ่งเป็นสอง ที เอ็น ส่วนสองแล้วก็ merge รวมกันเป็น โอ เอ็น นะครับ ครับได้ออกมาเป็นคำตอบถูกครับ ดังนั้นถ้าเราใช้ Master Theorem ในการคิดเนี่ย ใช้เวลาเป็น O ของ n log n นะครับ ครับคิดด้วย Master Theorem เรา ลองมาแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ ข้อมูล สักแปดตัวนะครับ example นะครับ สอง ห้า หนึ่ง สี่หก เก้าหนึ่ง สองสี่หกเจ็ด แปดข้อมูลสักแปดตัวนะครับอย่างนี้ครับ เริ่มต้นถูกไหมครับเราก็แบ่งครึ่งถูกครับ แบ่งครึ่งครับเราก็ไปเรียกแต่ละอันเรียก merge sort ถูกครับ แต่ละเรียก merge sort เรียก merge sort ก็ทำเหมือนเดิมถูกครับ แบ่งครึ่งเป็นข้อมูลสองส่วนนะครับ ได้เป็น สองห้าหนึ่งสี่กับ หกเก้าหนึ่งแปดนะครับ ครับแต่ละเลข merge sort ก็เหมือนเดิมถูกครับ ก็แบ่งครึ่งอีก ครับ ก็ได้เป็นสองตัว สองห้ากับหนึ่งสี่ถูกครับ ครับ อันนี้ก็แบ่งครึ่งอีกถูกครับ ได้เป็นสองกับห้าถูกครับ สองห้าก็คือเป็นข้อมูลหนึ่งตัวละ ข้อมูลหนึ่งตัวก็คือข้อมูลที่เรียงลำดับแล้วถูกป่ะครับ เราก็มา merge รวมกัน merge กลับมาปุ๊บ ได้กลับมาเป็นสองห้าถูกป่ะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน ถูกครับ ก็แบ่งเป็น หนึ่งสี่ถูกป่ะเขา merge รวมกันออกมาได้ปุ๊บหนึ่งสี่ถูกป่ะครับ เสร็จแล้วสองฝั่งก็ merge รวมกันถูกป่ะครับสองห้ากับหนึ่งสี่ก็ merge รวมกันออกมาเป็น หนึ่งสองสี่ห้าถูกป่ะครับ ฝั่งนี้ ก็เรียกต่อเลยครับ เรียกฝั่งซ้ายเสร็จก็เรียกฝั่งขวาเลยครับเรียกหกเก้า ก็แบ่งเป็น หกเก้ากับหนึ่งแปดหรือเปล่าครับ หกเก้าก็ซ้อนแล้วถูกครับปุ๊บหกเก้า ก็ merge ลงกันเป็นหกกับเก้านะครับ หนึ่งแปดก็เช่นเดียวกันถูกไหมครับ หนึ่งกับแปดก็ merge ลงกันเป็นหนึ่งแปดครับ แต่แล้วก็ merge ลงกันถูกครับกลายเป็น หนึ่งหกแปดเก้าแล้วครับ พอถึงตรงนี้ก็ merge รวมกันถูกครับกลายเป็น หนึ่งหนึ่ง สองสี่ ห้าหกแปดเก้า ถูกครับ สุดท้ายก็จะได้ข้อมูลที่ซ้อนแล้วนะครับ เราจะเขียนโค้ดยังไงครับจากแนวคิดนี้ แนวคิดเมื่อกี้ดูนะครับ merge sort นะครับ รับ array A ถูกครับ เขาบอกว่าจะซอสจาก i ถึง j นะครับ ครับ เรียก merge sort ธรรมดานะครับ merge sort รับ array A ธรรมดานะครับก็คือเราจะรับ array A ถูกครับ แล้วก็เรียกอีกตัวนะครับ เอ็ม เอส แล้วกัน merge sort sort ตั้งแต่ศูนย์จนถึงตำแหน่งที่ a จุด length ถูกไหมครับ a จุด length ลบหนึ่ง เอาจากข้อมูลจริงเลยนะครับ เขียน merge sort นะครับคือ บอกว่าซอสจากช่วงไหนถึงช่วงไหนนะครับ i ถึง j นะครับ ครับ เพราะเราต้องรู้ตำแหน่งถูกไหมครับว่าตำแหน่งเริ่มต้นกับตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่งไหนอือฮึ เราก็มาดูก่อนว่ายังมีข้อมูลอยู่หรือเปล่าหรือครับข้อมูลเหลือตัวเดียวหรือเปล่าคือถ้า i เท่ากับ ถ้า i น้อยกว่า j เนี่ย ถูกครับ เราก็หาตำแหน่งตรงกลางก่อนนะครับแล้วก็ให้ m เนี่ยเท่ากับ i บวก j ส่วนสองนะครับ ครับเพราะเราจะแบ่งครึ่งถูกไหมครับ ถ้า i น้อยกว่า m ถูกไหมครับก็คือยังมีข้อมูลอยู่ถูกไหมครับ เราก็เรียก merge sort merge sort a ถูกครับ i m มานี่คือช่วง array นะครับ นี่คือ i ถูกครับนี่คือ j นี่คือ m นะครับ ครับ คือถ้ายังมีข้อมูลอยู่นะครับข้อมูลไม่ใช่ตัวเดียวเนี่ยถูกครับ i น้อยกว่า m คือข้อมูลมีมากกว่าหนึ่งตัวหรือเปล่าครับ เราก็เรียก merge sort ตำแหน่งที่ i ถึง m นะครับ ส่วนครึ่งอีกครึ่งนึงคือตั้งแต่ m บวกหนึ่งถูกครับ ถ้า m บวกหนึ่งเนี่ยน้อยกว่า j ถูกครับเราก็เรียก merge sort A M บวกหนึ่ง J ครับ ก็เสร็จแล้วขั้นแบ่งถูกครับ ทีขั้น merge ถูกครับ ตรงนี้ก็คือขั้น merge นะครับ ครับ เราก็มี array สองตัวที่ merge แล้วก็คือ array A ถูกครับตำแหน่งที่ i ถึง m กับตำแหน่งที่ m บวกหนึ่งถึง j ถูกครับ ที่ merge แล้ว เราก็มาทำการ merge นะครับ For นี่เป็น i l กับ r แล้วกันนะครับ L กับ R ครับ left กับ right ดูครับ นี่เป็น L กับ R นะครับ เปลี่ยนตัวแปรแล้วกัน เราจะ merge สองตัวครับ ใน array เนี่ย ใน array A ดูครับตำแหน่งที่ i ถึง m บวกถึง m นะครับ กับอีกอันหนึ่งคือ m บวกหนึ่งจนถึง j ดูครับ เป็นสอง array ที่ซ้อนแล้วนะครับ L ถึง R นะครับ index ของ array ตำแหน่งแรกเนี่ยก็คือ i เท่ากับ L ถูกป่ะครับ j เท่ากับ m บวกหนึ่งถูกครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ที่ i ยังน้อยกว่า เท่ากับ m อยู่นะครับ และก็ j ยังน้อยกว่า เท่ากับ r อยู่นะครับ ถูกป่ะครับ เราให้ array array temp ของเราเนี่ย มี c เท่ากับศูนย์ด้วยนะครับ c บวกบวกแล้วกัน temp ช่องที่ c เดี๋ยวครับ เท่ากับ อะไรครับ เท่ากับ เอ ไอ หรือ เอ เจ หรือครับ ถ้า เอ ไอ มันน้อยกว่า เอ เจ หรือครับ ก็เขียน if แบบย่อนะครับ ครับก็คือถ้า เอ ไอ น้อยกว่า เอ เจ เนี่ยก็ให้ temp c เท่ากับ เอ ไอ ถ้า เอ ไอ มันมากกว่า เอ เจ หรือครับ ก็ให้ temp c เท่ากับ เอ เจ ถูกป่ะครับ หรือเขียนแบบ if ธรรมดาดีกว่านะครับ คือ if เอ ไอ เนี่ยน้อยกว่า เอ เจ ถูกครับ ก็ให้ temp ช่องเนี้ยเท่ากับ เอ ไอ เราจะทำการ merge ถูกครับ ตามวิธีที่เราทำเมื่อกี้นะครับ ตำแหน่งที่ตำแหน่งของ i ก็ต้องบวกบวกถูกป่ะครับ i ก็ต้องเพิ่มค่าเข้าไป เช่นเดียวกัน ถ้าอีกกรณีนึงถูกป่ะครับ ก็คือให้ temp c เนี่ยเท่ากับ เอ เจ ครับก็ให้ j บวกบวกครับ ให้ j เพิ่มค่าถูกป่ะครับ นี้พอหลด พอหมดจากลูปเนี่ยครับ ก็จะมีกรณีที่ไม่ i เหลือก็ j เหลือถูกป่ะครับ ครับ แล้วก็ทำเลยครับ ถ้าในขณะที่ i ยังน้อยกว่าเท่ากับ m ครับ ก็ให้ temp ช่องที่ c บวกบวก เท่ากับ a ช่องที่ i บวกบวกครับ y หรืออาจจะเป็นกรณีนึงคือ j น้อยกว่าเท่า j ยังเหลืออยู่ถูกไหมครับ อะไร j ยังเหลืออยู่ ก็ให้ temp ช่องที่ c บวกบวกถูกไหมครับเท่านี้ก็ merge เสร็จแล้วถูกไหมครับ เสร็จละนี่ merge ถูกไหมครับ นี่คือการแบ่ง ก็ได้ array ที่ซ้อนแล้วนะครับ ก็เป็นการซ้อนนะครับถูกไหมครับ ตรงนี้คือ merge รวมคำตอบลงไปใน A เลยนะครับ อ๋อแล้วยังพอเราได้เก็บมาใน temp ถูกป่ะครับ เราก็ต้องเอาคำตอบที่ซ้อนแล้วเนี่ยมาใส่ใน A ถูกป่ะครับ แล้วก็ไล่เก็บนะครับ for i เท่ากับ l i น้อยกว่า r แล้วครับ i บวกบวก ให้ c เท่ากับศูนย์เหมือนกันครับ ก็ c บวกบวกเขาก็ไล่เก็บนะครับ ก็คือให้ a ช่องที่ i เนี่ย a ช่องที่ i เท่ากับ temp ช่องที่ c นะครับถูกครับ คือไล่ยัดกลับใน array เดิมนะครับ แทนการ return ถูกครับ แค่นี้ก็ไม่ต้อง return ค่าละ คือเก็บไว้ใน array เดิมเลยครับ ก็จะซอสเสร็จแล้วนะครับ merge sort ปัญหาถัดไปนะครับ ก็เป็นปัญหาเรื่องของการซอสเหมือนกัน แต่เป็นการซอสอีกประเภทหนึ่งครับ ที่เรียกว่า quick sort quick sort quick sort ครับ ในภาษาไทยเนี่ยใช้คำว่า การเรียงลำดับ แบบเร็วนะครับที่เรียกว่า quick sort ครับ ก่อนที่เราจะมาทำ quick sort เนี่ย มารู้จักคำว่า partition ก่อน partition นะครับ ก็คือการทำ partition เนี่ย จะเป็นการแบ่งข้อมูลเป็นสองส่วนนะครับ โดยที่ส่วนซ้ายเนี่ย ต้องน้อยกว่าค่าค่าที่เรากำหนดนะครับ ส่วนขวาต้องมากกว่าค่าที่เรากำหนด ตัวที่เรากำหนดเนี่ยคือเราจะใช้ตัวที่ว่า pivot นะครับ ตัวที่เรียกว่า pivot เป็นตัวกำหนด อย่างเช่น สอง สาม หก สอง สาม แปด สี่ ห้า หนึ่งนะครับ ห้า เก้า อย่างนี้ครับ สมมติเรา pivot เป็นตัวแรกนะครับ เราให้ pivot เป็นหก ก็คือค่าฝั่งซ้ายทุกตัวของหกเนี่ย ฝั่งซ้ายดูครับ นี่คือตัว pivot นะครับ ฝั่งซ้ายทุกตัวต้องน้อยกว่าหก สอง สาม ห้า สี่ อะไรก็ได้นะครับ แปด เก้า ครับ ฝั่งซ้ายทุกตัวต้องน้อยกว่าหก ฝั่งขวาทุกตัวต้องมากกว่ามากกว่าหกนะครับ นี่คือการทำ partition นะครับ ก็จะแบ่งข้อมูลเป็นสองส่วนถูกครับ ส่วนแรกคือส่วนที่น้อยกว่าหก อีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่มากกว่าหก ก็คือน้อยกว่าตัว pivot และมากกว่าตัว pivot นะครับ ครับ นี่คือการทำ partition ในการทำ quick sort เนี่ยครับ ก็เลยใช้แนวคิดของการทำ pivot นี่แหละครับ ก็คือมีข้อมูลมาถูกครับ ข้อมูลนะครับ ยังไงก็ไม่รู้ ตึ๊ดตึ๊ดถูกครับสมมติทำ partition นะครับ ก็ผ่าน partition นะครับ ผ่านการ partition ครับ ผ่านการ partition partition เสร็จก็ได้ออกมาข้อมูลเป็นสองส่วนถูกไหมครับ ที่มีตัว pivot อยู่ตรงกลางนะครับครับ มีตัว pivot อยู่ตรงกลาง แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ย น้อยกว่า pivot ถูกไหมครับ มีค่าน้อยกว่า pivot ฝั่งขวาเนี่ยก็มากกว่า pivot นะครับถูกครับในการ partition ถูกครับ แล้วส่วนที่ได้สองส่วนเนี่ย แต่ละส่วนนะครับ ก็ไปเรียก quick sort อีก quick sort ถูกครับ แต่ส่วนก็เรียก quick sort ครับ ขั้นเนี้ยก็คือแค่ขั้นแบ่งปัญหาหรือเปล่าครับ แบ่งปัญหา ครับ เราแบ่งปัญหาขั้นนี้นะครับ เรียก quick sort มาปุ๊บ มันก็ได้ต้องได้ข้อมูลสองสองส่วนที่ซ้อนแล้วถูกป่ะครับ ข้อมูลสองส่วนที่ซ้อนแล้วถูกครับ ไม่มี pivot ตรงกลางถูกป่ะครับพอเราเรียก quick sort คือเรียกให้มันซ้อนถูกป่ะครับ ก็เลยเป็นข้อมูลทั้งก้อนที่ซ้อนแล้วนะครับ ครับ เราแบ่งปัญหาเนี่ย ยากตรงนี้ถูกครับ แก้ปัญหาย่อยคืออะไร เราก็ไม่ต้องแก้ปัญหาย่อยถูกครับ เราก็เรียกไปเรื่อยๆ ข้อมูลที่เป็น pivot ก็จะอยู่ตรงกลางถูกป่ะครับ ซึ่งเป็นค่าเนี้ยก็จะเป็นค่าที่มากกว่าทุกตัวที่อยู่ฝั่งซ้าย น้อยกว่าทุกตัวที่อยู่ฝั่งขวาถูกป่ะครับ ถ้าเรียกไปเรื่อยๆจนเหลือตัวเดียวเนี่ย มันก็ซ้อนแล้วถูกป่ะครับ มันก็จะได้ข้อมูลสุดท้ายที่ซ้อนแล้วนะครับ แล้วก็ลองมาดู pseudo code นะครับ ว่าเราจะทำ partition ยังไงครับ การทำ partition นะครับ partition array A นะครับ รับ ตำแหน่งแรกสุดนะครับ กับตำแหน่งสุดท้ายนะครับ P นี้คือตำแหน่ง ที่ใช้เป็น P เพราะว่าบอกไปว่าเป็นตำแหน่ง pivot นะครับ ในการเลือกทำง่ายๆเนี่ยก็เลือกให้ตัวแรกสุดเนี่ย เราให้ pivot เนี่ยเป็นตำแหน่งแรกสุดถูกป่ะครับ เท่ากับ A ช่องที่ P ถูกป่ะครับ เรามาเขียนแนวคิดธรรมดาก่อนดีกว่าครับก่อนที่จะเขียนโค้ด ก็คือเราจะทำอย่างนี้ครับ สมมติตัวเลขเป็น แปดสาม เก้าหนึ่งสอง สี่แปดสามเก้าหนึ่งสอง หก สามนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ สมมติเราบอกว่าให้ pivot เป็นตำแหน่งแรกถูกป่ะครับ นี่คือ pivot ถูกครับ ก็มีตำแหน่งที่ i กับตำแหน่ง j นะครับ ครับ ฝั่งซ้ายเนี่ย ต้องน้อยกว่าสี่ถูกครับ ต้องน้อยกว่า pivot ฝั่งขวาต้องมากกว่า pivot นะครับ มาเจอตัวแรกก็ผิดแล้วถูกครับ คือแปดมันมากกว่า สามมันน้อยกว่าถูกครับ แล้วก็เลยสลับกันถูกครับ ก็สลับกันเป็น สามแปดถูกครับ ข้อมูลที่เหลือก็เหมือนเดิม ถูกปะ สี่สามเก้า หนึ่งสองหก ถูกครับ i กับ j ก็ i กับ j ก็เปลี่ยนถูกป่ะครับ i กับ j ก็เปลี่ยน ครับ สองนี้เพิ่งสลับกันไปนะครับเมื่อกี้ มา นี้ สามมันน้อยกว่า pivot อยู่ครับ แล้วก็เลยวิ่งต่อเลยถูกครับ เจอตัวที่เก้าเจอเก้าเนี่ยที่มันมากกว่าแล้วครับ ก็เลยหยุดไว้ เพื่อรอว่าเนี่ยฝั่งเนี้ยจะมีตัวไหนที่ผิดถูกป่ะครับ ครับ เจอตัวที่น้อยกว่าแล้วก็สลับกันถูกป่ะครับ ก็สลับกันกลายเป็น สองเก้าหรือเปล่าครับ ถูกครับ ก็สลับกัน i กับ j ก็เพิ่มถูกป่ะครับ ครับ i ก็วิ่งต่อไป ถูกป่ะ นี่ i นะครับ i ก็วิ่งต่อ ถูกครับ ยังน้อยกว่าอยู่ก็วิ่งต่อหรือครับ ส่วน j ก็คือ ถูกครับ i ก็วิ่งอยู่จะมาอยู่ที่เก้าถูกครับ ส่วน j เนี่ยก็วิ่งมาถูกครับ เจอหนึ่ง ก็น้อยกว่านะครับ ซึ่งมันก็สวนกันแล้วถูกครับ ถ้าสวนกันสวนกันอย่างเงี้ยแล้วก็หยุดถูกครับ หยุด ครับ ก็สลับตำแหน่งที่ j เป็นหนึ่ง สาม สาม สอง สี่ เก้า หก แปดนะครับ กับ i นะครับ คือถ้ามันสวนกันแล้วก็หยุดนะครับ ก็ได้ข้อมูลที่ pivot อยู่ตรงกลางแล้วครับ ฝั่งซ้ายน้อยกว่า ฝั่งขวามากกว่านะครับ ก็เรามาดูโค้ดนะครับ ก็เลือกให้ pivot เนี่ยเป็นตำแหน่งแรกถูกป่ะครับ นี่เราให้ตำแหน่ง pivot เนี่ย นี่เราให้ pivot เป็นตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ตามโค้ดนี้ นี่ตำแหน่ง pivot นะครับ แป๊บนึงครับ อ๋อ ให้ตำแหน่ง pivot เป็นตำแหน่งแรกครับถูกแล้ว นี่ก็ตำแหน่ง pivot นะครับ p ถูกป่ะครับ what เราให้ i นี่ตำแหน่ง p นี่ตำแหน่ง r นะครับ ครับ เริ่มต้นเราก็ให้หลุดไปก่อนนะครับหนึ่งช่อง i เท่ากับ p ลบหนึ่ง j เท่ากับ r บวกหนึ่งครับ ให้หลุดไปก่อนหนึ่งช่องก็คือ i กับ j ตรงนี้นะครับ นี่ i นี้ j ครับ